รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ตี่ลี่ฮวงจุ้ย ตี่ลี่ฮวงจุ้ย คือศาสตร์ธรรมชาติ เป็นศาสตร์ที่อยู่กับมนุษย์มายาวนานในทุกยุคทุกสมัย มนุษย์ทุกคนล้วนมีความต้องการกันทั้งนั้น ต้องการมีบ้าน มีรถ มีเงินทอง และมีอำนาจบารมี แต่อาจจะลืมคำนึงถึงเรื่องของความถูกต้องตามหลักตี่ลี่ฮวงจุ้ย เพราะความสะดวกสบายที่คุณต้องการ อาจต้องแลกมาด้วยการสูญเสีย การพลัดพราก และการเจ็บป่วย ทุกอย่าง บ้านเป็นตัวกำหนด เพราะบ้านเป็นตัวกำหนดคน ไม่ใช่คนกำหนดบ้าน รายการตี่ลี่ฮวงจุ้ย โดยอาจารย์ธนวันต์ จิรเจริญเวช ทายาทตี่ลี่ฮวงจุ้ยรุ่นที่ 15
สวัสดีครับ ผมอาจารย์ธนวันต์ จิรเจริญเวศนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งครับกับรายการตี่ลี่ฮวงจุ้ยครับเป็นศาสตร์ที่ช่วยแก้ปัญหาชีวิตครอบครัวของทุกๆท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นบ้านเล็ก บ้านใหญ่บ้านน้อย ปัญหาทุกปัญหาเราไปถึงที่นะครับแต่เคสนี้เป็นเคสพิเศษนิดนึงครับเป็นเคสแรกนะครับของการดูคอนโดนะครับว่าคอนโดอันเนี้ยส่งผลกับเจ้าของบ้านที่อยู่แบบไหนนะครับไม่ว่าจะดีหรือไม่ดี เดี๋ยวเราไปรับฟังเรื่องราวกันเลยครับ
ชื่อจุฑาทิพย์คุ้มแก้วโภคินอายุ51ปีตามเพจอาจารย์มาก็2 ปีกว่าแล้วค่ะอยากจะ ให้อาจารย์มาช่วยแก้ว่า บ้านเรามีปัญหาอะไร มากมายขนาดนี้วุ่นวายจัง แล้วเราก็เหนื่อยอ่ะคนเดียวมันทำไม่ไหว อยากจะให้อาจารย์เขาดูเกี่ยวกับเรื่องคุณแม่ เพราะว่าตอนนี้คุณแม่ป่วยแล้วก็ไม่ได้เจอคุณแม่มันซับซ้อนทำให้เรามีความรู้สึกว่ามัน แปลกใจว่าอะไรกันนักหนามนุษย์จะ เกลียดอะไรกันนักหนา ก็ พ่อแม่ก็ค้าขายปกติเหมือนทั่วๆไปจะเป็นแม่กับคุณพ่อรู้จักเราดี แต่ว่าพี่น้องไม่ค่อยได้คุยกับเราไม่ค่อยเล่นกับเราตอนนั้นคำว่าน้อยใจไม่รู้จัก คำว่าน้อยใจรู้แต่ว่า เราซนอยู่คนเดียว <laughs> เขาขึ้นมาก็ย้ายมาอยู่ที่นี่ก็ค้าขาย เนี่ยค่ะค้าขายปกติเหมือนเดิม ก็ ช่วงหลังๆอยู่ไปอยู่ไป ตอนนั้นเราไม่รู้จักคำว่าฮวงจุ้ยเนาะอยู่ไปอยู่ไปพ่อก็เป็นไม่สบายเส้นเลือดในสมอง แตกแล้วก็เสียชีวิตแม่ก็เป็นเสาหลักก็มีแม่ที่ช่วงไม่สบายก็มีก็ ช่วยกันทำเท่าที่เราทำได้แต่เราทำด้วยใจเนาะเราไม่รู้หรอกว่า มันเป็นยังไงเขาให้ทำเราก็ทำไปวิ่งไปคือพูดอะไรเงี้ยแต่ว่าไม่เคยไปปรึกษาอะไรเขาก็มีปัญหาแต่ว่าเรา ใจก็มีร้องไห้ <laughs> ร้องไห้อย่างเดียว ไม่รู้จะไปปรึกษาใครปรึกษาไปก็เดี๋ยวกลัวปัญหามันเยอะคนสมัยก่อนเลี้ยงลูกไม่เหมือนคนสมัยนี้ คือพูดอะไรเขาไม่ค่อยฟัง ก็จะบ่นปวดหัวบ่อยๆเวียนหัวเวียนหัว ปวดแต่หัวแม่เขาเป็นเส้นเลือดในสมองตีบแล้วก็น้ำในสมองไม่เท่ากันไปเยี่ยมเอาหลานไปเล่นอะไรอย่างเงี้ยเกือบทุกวันอาทิตย์หนึ่งไปประมาณ 3-4 ครั้งเที่ยวไปกินขนมอะไรอย่างเงี้ยพาแกไปทีก็ไปไหว้พระบ้างอะไรบ้างส่วนใหญ่จะไปทางธรรมะทำบุญมากกว่าช่วงนั้นก็ไปโรงพยาบาลไปรับไปส่งไปอะไรอย่างเงี้ย ดูแล แล้วมันก็ปัญหามันไม่ได้อยู่ที่เราปัญหามันอยู่ที่คนในบ้านทางนู้น
อืมครับ
เขาไม่ค่อย พอใจกับนิสัยเรามั้งหรือว่าเราเป็นคนอย่างนี้หลายๆเรื่องเราก็ไม่รู้ใจคนอะเนาะว่าเขาคิดยังไงอะพี่ไม่ได้เจอเขานะ แต่ว่าทางโทรไปคุยกับพี่เขาบอกก็ดีขึ้นเขาก็ต้องบอกว่าดีขึ้น เราก็ต้องฟังเขาแล้วก็แต่เท่าที่ได้คุยบ้างช่วงนั้นได้รับโทรศัพท์บ้างก็เขาบอกไม่มีแรง เราก็บอกว่าให้กินข้าวเยอะๆแล้วก็พักผ่อนให้ทำความสะอาดฟันให้แปรงฟันบ่อยๆให้ขับถ่ายดีๆก็พูดกับเขาแล้วก็ให้กำลังใจเขาเพราะเขาก็จะคิดถึงเราตลอดเราจะให้เด็กต่อโทรศัพท์มาหาแต่ทางเนี้ยมัน ไม่ให้รับโทรศัพท์ผู้หญิงพี่ผู้หญิงอะ แล้วก็ไปเขียนเบอร์โทรศัพท์เบอร์เนี้ย ไม่ให้รับ แล้วก็ไปบอกรปภ.อะไรเงี้ย ว่าคนนี้เข้ามาอย่าให้เข้ามาอะไรเงี้ย แล้วมีวันรปภ.บอก เนี่ย ผม สงสารพี่นะผมเลยเปิดประตูให้พี่ เพราะว่าแม่เขาต้องไปอาบน้ำมนต์ใช่ไหมต้องแอบไป
ตอนนี้สุขภาพของคุณแม่ของคุณบุตร เป็นที่น่าวิตกกังวลมาก แต่คุณบุตรไม่สามารถทำอะไรได้เลย เพราะอะไร
หลายเดือนแล้วค่ะตั้งแต่ มิถุนาเดี๋ยวนะสิงหากันยาก็หลายเดือนแล้ว3 เดือน4 เดือนได้ไม่ได้พบกันแต่แม่เขาจะคิดถึงเราตลอด ก็พยายามจะบอกเด็กที่ดูแลว่าให้โทรมาหา เด็กมันก็คงกลัวเนาะกลัวไม่ให้โทรว่าโดนบีบบังคับไม่ให้โทร
ชีวิตคุณบุตรนะครับก็มีแม่เป็นคนเดียวที่รักเขา แต่ก็เหมือนมีศรปักกลางอกครับเมื่อได้ยินคำพูดนี้จากคุณแม่
อ๋อพี่ก็เป็นลูกบุญธรรม เป็นลูกบุญธรรมก็รู้สึกเฉยๆไม่มีอะไรเราปกติไม่คิดมาก ไม่รู้สึกว่าเราเป็นส่วนเกิน <laughs> เราทำใจได้อะ แปลกเนาะทำใจได้ว่าเขาเลี้ยงเราคิดอย่างเดียวคือเขาเลี้ยงเรามา จะใช่หรือไม่ใช่ก็ มันก็ไม่ใช่แล้วอะอยู่แบบเนี้ย ก็เลี้ยงหลานดูแลหลาน ดูแลหลานดูแลลูกทำกับข้าวอะไรอย่างเงี้ย ก็ ถามว่าสบายใจไหมก็สบายใจอีกใจก็ไม่สบาย <laughs> ต่างคนต่างได้อะต่างคนต่างหาต่างคนต่างมีเขาก็ได้ของเขาไปแล้ว พี่ก็ไม่ได้ไปยุ่งอะไรกับเขาพี่ก็ไม่ได้สนใจว่าอยากจะได้ของของเขา ของเราก็มี เท่าที่เรามีเราก็ทำของเราเอง อดบ้างกินบ้างก็ช่างมันเราก็ทำเอา ไม่ได้หวังเรื่องสมบัติฝั่งของ ทางนู้นเลย
ถึงคุณบุตรจะไม่ใช่ลูกแท้ๆนะครับ แต่ด้วยความรักความผูกพันทำให้คุณบุตรรักคุณแม่เป็นอย่างมาก แต่ปัญหาก็เกิดขึ้นด้วยการที่ถูกพี่น้องกีดกันครับ ปัญหาทางครอบครัวยังไม่ทันจบก็เกิดปัญหาเรื่องความรักเข้ามาอีกครั้ง
เขาก็ไปทำงานอยู่ต่างประเทศ แล้วก็ไม่ได้มา ก็นานๆจะมาสักครั้ง ก็มีโทรมาบ้างคุยบ้าง ก็ไม่ได้ว่าตัดขาดตายกันเลยก็คุยบ้างสารทุกข์สุขดิบเป็นยังไง เขาก็ ดีไม่ใช่ว่าไม่ดีเขาก็ดีในระดับหนึ่ง แต่ว่าผู้ชายเนาะเราไปกักกันเขาไม่ได้ ขาดไหมหรอ ก็มีบ้างนะ ขาดแต่ว่าเราก็เอาหลานมาเติม ให้มันยุ่งปวดหัวดีจะได้ไม่ต้องคิดเยอะ
เอาละครับเราก็ได้ฟังเรื่องราวของคุณบุตรมาแล้วนะครับทำไมปัญหาของคุณบุตรถึงเกิดถึงเรื่องความรักกับครอบครัวและสามี ปัญหาเหล่านี้เกิดขึ้นได้ยังไงครับช่วงหน้าเรามาติดตามชมกันครับ
ตี่ลี่ฮวงจุ้ย ตี่ลี่ฮวงจุ้ย
เอาละครับเราก็ได้ฟังเรื่องราวของคุณบุตรกันแล้วนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปพบกับคุณบุตรกันเลยครับ
ดีค่ะอาจารย์ดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณบุตร นี่เป็นเคสหนึ่งครับ นี่เราอยู่คอนโด ถูกไหมครับ
ถูกค่ะ
อันนี้เราอยู่มานานแล้วหรือยัง
ตั้งแต่ปี49
ปี 49ถ้าปี 49 ถือว่าอยู่มาเป็น10 ปีแล้วเนาะ
ค่ะ
ที่นี่เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยผมบอกว่าลักษณะเคสของการอยู่คอนโดเนี่ย แต่พอดีเนี่ยของเราอยู่ชั้นล่างก็เลยอิงตัวเราเป็นตัวหลักที่ตั้งของเราเลย แต่ถ้าเราอยู่เกินกว่าชั้นเนี้ย อาจารย์ว่าเราก็ต้องไปดูอีกดูว่าเราอยู่ชั้นไหนถ้าอยู่เกินชั้น4ขึ้นไปเราก็จะอิงประตูห้องตัวเองละแต่ตอนนี้เราอิงโดยรวมของทุกคนเลยถ้าดีก็ต้องดีทุกๆคนทั้งแถบนะครับตรงนี้หันทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือนะครับถือว่าเป็นทิศที่สุดท้ายเลยเหนื่อยที่สุดแล้วหลายคนคงคิดว่าคนอยู่คอนโดเนี่ยจะต้องทำยังไงจะต้องแก้ปัญหายังไงนะครับลักษณะทุกเหตุการณ์เนี่ยอาจารย์บอกแล้วว่าตัวเนี้ยเป็นตัวกำหนดเรา ถูกไหมเราอยากจะกินข้าวเราอยากจะอาบน้ำเราก็ต้องไปที่ที่เขากำหนดไว้แล้ววันนี้ที่อาจารย์มามีปัญหาอะไรอยากให้อาจารย์ช่วย
ก็เรื่องแม่แล้วก็เรื่อง เขาเรียกอะไรอะสุขภาพแล้วก็ สภาพคล่อง
สภาพคล่องเอาครับตอนนี้เรามาถึงตรงนี้แล้วสิ่งแรกเลยก็คือเราเดินเข้ามา
<laughs> พูดแค่ สภาพคล่อง
สิ่งแรกเลยธรณีไม่มีนะครับธรณีไม่มีนี่คืออะไรความเป็นจริงแล้วคือธุรกิจเข้ามาเนี่ย เข้ามาก็เหนื่อยอยู่แล้วเพราะบ้านหันตะวันออกเฉียงเหนือเป็นธุรกิจที่บอกว่าต้องหาด้วยตัวเองทั้งหมดเลยไม่มีสิ่งที่มาช่วยเหลือเราเลย พอเข้ามาแล้ว มันไม่มีตัวกั้นไว้ บางทีเห็นว่าจะจับต้องได้แต่เก็บไม่ได้ นะครับมันก็เลยกลายเป็นว่าเห็นแต่หยิบไม่ได้เลย นะนี่ส่วนหนึ่งแล้วนะโอเคพอเดินเข้ามาข้างในนะครับในส่วนของคอนโดตรงนี้ไม่ได้มีพื้นที่เยอะมากหรอกแต่ว่าอย่างที่ผมบอกว่าทุกอย่าง มีเหตุและผลในตัวมันเองตรงนี้เป็นอะไร
มุงลูก มันหักค่ะอาจารย์
พอเดินเข้ามาเสร็จปุ๊บ ตรงนี้เป็นโซนข้างหลังถามว่าดีไหมดีตรงไหนจริงๆแล้วเรามี step หนึ่ง step แล้วตรงนี้
ตอนแรกมันลึกกว่านี้นี่เทขึ้นมาเพราะน้ำมันเวลาน้ำมันดันอ่ะ
ตรงนี้จริงๆแล้วมันก็ยังโอเคถือว่าต่ำลงแต่ที่มันผิดก็คือไอ้ธรณีเนี่ย ธรณีห้องน้ำเนี่ยมันทำให้เขาเก็บทรัพย์ไม่ได้เลยนะครับเก็บทรัพย์ไม่ได้เลยถามว่าทุกวันนี้ เรื่องกินกินได้ไหมกินได้แต่เรื่องเงินเก็บไม่มีเลย
ไม่เหลือเลย
ครับ
ให้แปลไปให้ ลูกหลานหมด
นั่นแหละคือสิ่งที่คุณมีอยู่ตอนนี้กลายเป็นบอกว่าเข้ามาไม่พอกับรายจ่ายแล้ว นะครับพอออกมาถึงสุดท้ายเนี่ยประตูหลังไม่มี
ใช่
ถูกไหมครับแต่โชคดีคือยังมีลมทุกวันนี้ถามว่าเหนื่อยไหมเหนื่อยเหนื่อยมากแต่ถามว่ามันยังพอที่จะขยับขยายได้ไหมคือถ้าคุณหยุดคุณไม่มีอะไรเลย
ไม่มี
แต่ถ้าคุณขยับคุณก็จะมีรายรับเข้ามาเหมือนกันเพราะตอนนี้มันมีอากาศของการโฟเข้ามาแล้วนะครับบ้านหลังนี้หลายคนกำลังดูอยู่นะครับจะคิดว่าบ้านหลังนี้เป็นบ้านเสือหรือบ้านมังกรถามว่าจุดนี้สามารถกำหนดได้ไหมนะครับถ้าเรามองจากประตูข้างหน้าเดินเข้ามา แล้วเรามีช่องทางที่ไปทางขวามือได้อันนี้คือบ้านเสือ นะครับลักษณะตรงนี้คือบ้านเสือเอาละครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในกัน ตรงนี้เป็นอะไร ตรงนี้เป็นห้องนอนนะครับ ตำแหน่งนอนนอนตรงไหนครับ
นอนตรงนี้ค่ะ
นอนตรงนี้ นอนนานแล้วหรือยัง
ก็ตั้งแต่ เคยถามอาจารย์มาสักประมาณ 6-7 เดือนแล้ว
อือฮึ
แค่พิมพ์
แล้วก่อนหน้าที่จะนอนมาตำแหน่งนี้นอนทางไหน
ตอนนั้นนอนทางนี้
หันหัวไปหน้าบ้าน
ค่ะแล้วก็ขวางแล้วก็มีตู้
อ่า
ปวดหลังแล้วก็มีรูปบรรพบุรุษพ่อ
อ่า อ่า
โอ้โหปวดมากเลยเอาออกฟังอาจารย์
มีรูปบรรพบุรุษพ่อก็ยิ่งทำให้เรายิ่งปวดขึ้นนะครับ
ฟังอาจารย์เล่าออก
ประตูก็ชนมาที่ตัวอีกเหมือนกันเพราะถ้าเรานอนขวางอย่างนี้ถูกไหมครับนี่คือลักษณะของสุขภาพที่เจ็บป่วยแต่ตอนนี้ภายในที่ทำให้คุณเจ็บป่วย ถ้าผมบอกแล้วมีอย่างเดียวก็คือแอร์ตัวนี้อย่างเดียวที่ตอนนี้กำลังทับคุณอยู่ ปวดเมื่อยทั้งตัวมีแน่ นะครับสองสิ่งที่ผมเห็นเมื่อกี้ก็คือหม้อแปลงไฟที่อยู่ข้างนอก ตอนนี้ห้องของคุณอยู่ฝั่งขวาสุดเป็นห้องสุดท้าย นะครับแล้วหม้อแปลงอยู่ฝั่งขวาอีกก็กลายว่าเป็นโดนผู้หญิงโดยตรงระวังนิดนึงนะครับเรื่อง โรคร้ายนะครับโรคมะเร็งแต่ในห้องนี้ถามว่าตัวที่ทำลายสุขภาพคุณมีไหมก็จะมีก็คือ แอร์กับทีวีที่อยู่ปลายเท้า ช่วงคอช่วงหลัง
ปวด
นะครับปวดนะครับนี่คือสิ่งหนึ่งที่ผมบอกแล้วตอนนี้ผมบอกได้เลยว่า ไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์ปกติ หรือตอนนี้เป็นสถานการณ์โควิดนะครับมันทำให้คุณทุกวันนี้หาเงินลำบากแล้ว
ใช่
นะ
ใช่
แล้วปัญหาของที่คุณบอกว่ามีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องทางที่บ้านทางคุณแม่เพราะอะไรรู้ไหม เพราะตอนนี้คุณนอนตำแหน่งที่อยู่หลังสุดคุณก็ไม่ยอมเขาเขาก็ไม่ยอมคุณ
ญาติพี่น้อง
ทุกวันนี้ต่างคนต่างแข่งทั้งคู่
แต่เขาไม่ได้อยู่ที่นี่อยู่เขาอยู่ฝั่งติดบ้าน
เข้าใจว่าเขาอยู่อีกบ้านแต่ตัวคุณอยู่ในตำแหน่งที่เขาเรียกว่ามีบารมีมากสุดแล้วคุณพร้อมที่จะงัดพร้อมที่จะทะเลาะตลอดเวลาอยู่แล้วตอนนี้แต่เขาไม่ยอมให้คุณเจอแน่เพราะเขารู้ว่าถ้าคุณเจอเมื่อไหร่มีปัญหากันแน่
<laughs> เขามาหาเรื่องเราเราไม่ได้หาเรื่องเขา
นะครับ ถึงเขาจะหาเรื่องคุณแต่เขาอย่างที่คุณตำแหน่งคุณนอนนะครับ ตำแหน่งคุณนอนคือตำแหน่งที่ดีที่สุดแหละ หลีกเลี่ยงการที่บอกว่าจะเจอ เขาบอกน่าจะเป็นการดีที่สุดแต่ผมว่านะทุกอย่างจะค่อยๆคลี่คลายด้วยทุกอย่างเนี่ยตัวระบบบ้านตอนนี้คุณเพิ่งเริ่มย้ายมาได้แค่ 5-6 เดือนเอง
ใช่ตั้งแต่ดูอาจารย์ก็
ถูกไหม คุณเพิ่งเริ่มย้ายตำแหน่งนี้อย่างที่ผมบอกว่าค่อยๆเป็นค่อยๆไปเอาตัวเองก่อนนะครับตอนนี้อย่าเพิ่งคิดถึงคนอื่นเอาตัวเองก่อนเอาตัวเองเห็นบอกว่าอยู่ด้วยมีหลานด้วย
มี
ใช่ไหมครับนั่นแหละผมถึงบอกว่าคุณดูตัวเองกับดูหลานก่อนพอตัวเองดีตัวเองพร้อมแล้วคุณค่อยออกไปเจอภายนอกแต่ถ้าตอนนี้ตัวเองยังเจ็บออดๆแอดๆหลานก็ยังต้องดูแลคุณจะไปทะเลาะกับใครไม่ได้เลยตอนนี้คุณจะมีปัญหากับใครไม่ได้คุณต้องดูตัวเราก่อนปัญหาของมนุษย์ทุกคนผมบอกว่าให้คิดถึงที่ตั้งของบ้านเราก่อน ถ้าบ้านเราดีบ้านเราพร้อมทุกอย่างจะประสบความสำเร็จได้ต้องเริ่มจากบ้านเราก่อนนะครับเอาละครับเดี๋ยวช่วงหน้าอาจารย์จะมาสรุปให้ฟังว่าบ้านหลังนี้ต้องแก้ไขยังไงบ้างครับช่วงหน้าครับ
ตี่ลี่ฮวงจุ้ย ตี่ลี่ฮวงจุ้ย
เอาละครับเราก็เข้ามาสู่เบรกสุดท้ายนะครับกับรายการตี่ลี่ฮวงจุ้ยครับตอนนี้นะครับสิ่งที่อาจารย์จะแก้ให้นะครับณวันนี้เลยนะครับก็คือ ธรณีหน้าต้องใส่แน่นอน นะครับเพราะว่ากันเงินไหลออกแล้ว สิ่งที่สองก็คือเดินเข้าไปถึงหลังบ้าน ตำแหน่งของเนินธรณีตัวนั้นต้องเอาออกถ้าไม่เอาออกก็ยังเป็นปัญหาปัจจุบันก็คือเงินเข้าแล้วไม่เหลือมีเท่าไหร่ก็หมดนะครับ
ไม่มีด้วย
คือตอนนี้ผมเข้าใจว่าคุณอาจจะไม่มีแน่นอนเพราะว่าอย่างที่ผมบอกว่าบ้านหลังนี้อยู่มา10 ปีแล้วตะวันออกเฉียงเหนือเป็นทิศที่เหนือที่สุดนะครับโดยพื้นที่แล้วเนี่ยระดับพื้นข้างหลังเนี่ยที่มีธรณีขวางเนี่ยมันไม่ให้สามารถเก็บทรัพย์ได้เลยแทบจะพูดในความพูดว่าอาจจะเกือบจะหาเช้ากินค่ำได้เลย นะครับนั่นคือความลำบากที่มันเกิดขึ้นผมบอกแล้วครับทุกงานหรือทุกธุรกิจหรือทุกปัญหาของทุกบ้านเรามีทางออกให้เขาสำหรับทุกๆบ้านนะครับส่วนตำแหน่งห้องนอนนะครับตอนนี้แนะนำหาช่างย้ายแอร์นะครับแล้วก็ถ้าเป็นไปได้ทีวีให้ไปอยู่ข้างกำแพงนะครับเพราะเมื่อกี้ทีวีอยู่ปลายเท้าถูกไหมครับตอนนี้ให้ทีวีไปอยู่ฝั่งขนานและข้างบนทีวีเป็นแอร์จะดีมากนะครับ
ข้างบนทีวีเป็นแอร์
ใช่เพราะตอนนี้แอร์อยู่ให้เอาแอร์มาสลับฝั่งตรงข้าม นะครับ
ทีวีไปอยู่ข้างได้
ถูกต้องใช่ครับแล้วก็เอาทีวีจากปลายเท้าไปอยู่ด้านข้าง แค่นี้แหละปัญหาสุขภาพของคุณก็จะเบาลงแน่นอนในห้องนอนคุณนะครับนี่คือปัญหาของตัวคุณเองเลยที่มันเกิดขึ้นในที่นี้นะครับแต่ปัจจัยหลายๆอย่างอาจารย์เข้าใจว่าอาจจะมีผลในการแก้ไขบ้านนิดหนึ่งนะครับตอนนี้มีคำถามอะไรอยากจะถามอาจารย์ครับ
ก็เรื่องสุขภาพกับนั่นแหละค่ะเรื่องใหญ่ที่สุดคือเรื่อง โฟเรื่องค่าใช้อะไรเงี้ย กับเกี่ยวกับ ตัวเอง
ปัญหาเกิดจากตัวเรา
การเงินใช่
นะครับต่อให้ฮวงจุ้ยดีแค่ไหน แต่เราต้องลงมือทำแต่ตอนนี้ลงมือทำแค่ไหนทำมาเท่าไหร่เหมือนตำน้ำพริกละลายแม่น้ำนะครับ
ใช่ ใช่ ให้หมด
ผมถึงบอกว่าตอนนี้อย่าเพิ่งไปทะเลาะกับใครเลยเอาตัวเราเองก่อนเอาตัวเราเอาหลานเราทำแล้วให้อยู่ดีก่อนให้มีความพร้อมทุกสิ่งอย่างก่อนสิ่งที่เหลือมันจะค่อยๆตามมาเองเอาละครับวันนี้อาจารย์ก็ต้องขอบคุณคุณบุตรนะครับที่มาเล่าเรื่องราวเป็นแนวทางหรือบ้านของใครที่เป็นอยู่คอนโดแบบนี้ลักษณะคล้ายๆแบบนี้นะครับเป็นวิทยาทานให้สำหรับทุกๆท่านที่ได้รับชมวันนี้อาจารย์ก็มีสิ่งหนึ่งที่จะมอบไปให้เพราะว่าอาจารย์เห็นว่าคุณบุตรกับหลานอยู่ด้วยความลำบากนิดนึงนะครับอาจารย์ก็อยากจะมอบ ข้าวสาร นะครับไว้ให้ นะครับมอบข้าวสารไว้ให้นะครับ ข้าวสารมาเลย นะครับอาจารย์มอบข้าวสารให้อันนี้อาจารย์มอบนม ไว้ให้หลานนะครับ
ค่ะ
อาจารย์มอบนมให้น้ำแล้วก็ อันนี้ก็คือน้ำดื่มนะครับ อันนี้ก็คือน้ำดื่ม ที่อาจารย์มอบไว้ให้ อันนี้คือสิ่งหนึ่งนะครับที่ผมอยากจะให้ท่านผู้ชมนะครับ เห็นว่าความเป็นจริงแล้วเนี่ย ค่าเงินของแต่ละคนมีไม่เท่ากันบางครอบครัวเงิน 1,000 บาทอาจจะใช้จ่ายในครอบครัวได้ถึง1อาทิตย์หรือบางครอบครัว 1,000 บาทอาจจะใช้จ่ายได้ไม่ถึง1วันนะครับนี่ก็อีกหนึ่งเรื่องราวนึงครับแต่ว่าปัญหาเนี่ยในการแก้ไขบ้านเนี่ย ผมว่ามันจะต้องมีการแก้ไขต่อเติมอีกแน่นอน ถูกไหมครับแต่ตอนนี้อย่างที่บอกว่าทั้งธรณีหน้าทั้งการย้ายแอร์ทั้ง การทำธรณีหลังบ้านอันเนี้ยต้องมีปัญหาเรื่องการใช้เงิน นะครับ ไม่เป็นไรในเมื่อถึงตี่ลี่ฮวงจุ้ยมาถึงแล้ววันนี้ อาจารย์ มาให้เต็มที่เลยอันนี้เอาเก็บไว้
ขอบคุณมากค่ะ
นะเก็บไว้ใช้ในการแก้ไขบ้านเลยก็คือทั้งธรณีหน้าหลังหรืออะไรเงี้ย คุณจะลองดูว่าสิ่งที่แก้แล้วมันจะต้องดีขึ้น นะครับไม่ใช่ว่าแก้แล้วมันจะถอยหลังลง เพราะว่าอย่างที่ผมบอกว่าคุณเคยติดตามอาจารย์มาอยู่แล้วเคยดูรายการมาอยู่แล้ว
ก็2 ปีแล้วแต่ว่าไม่เคยรบกวนถามอะไรมาก
นะครับ ไม่เป็นไรวันนี้อาจารย์มาถึงที่แล้วนะ
ขอบคุณค่ะที่อาจารย์มาช่วยอย่างมากๆมันพูดไม่ออกก็ได้แต่คำว่าขอบคุณ
ยินดีครับ
ขอบคุณ มากๆค่ะ
ครับ เอาละครับวันนี้ก็คือเรื่องราวของเคสนี้นะครับของคุณบุตรนะครับสำหรับลูกศิษย์ท่านใดนะครับที่มีปัญหานะครับอยากให้อาจารย์ไปเคาะประตูหาถึงบ้านนะครับก็ส่งเรื่องราวเข้ามาในเพจตี่ลี่ฮวงจุ้ยนะครับศาสตร์ที่ช่วยพลิกชีวิตคุณครับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
นี่ค่ะ
รายการตี่ลี่ฮวงจุ้ย ขอเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะได้ช่วยคุณจากมรสุมชีวิต จากวิกฤตปัญหา อย่าเพิ่งเชื่อต้องลองสัมผัสด้วยตนเองแล้วคุณจะรู้ว่าทุกปัญหามีทางออกด้วยตี่ลี่ฮวงจุ้ย ผู้โชคดีคนต่อไปอาจเป็นคุณ
รู้สึกดีใจแล้วก็รู้สึกขอบคุณอาจารย์ที่ว่าไม่ลืมพี่ที่ เคยไปเยี่ยมไปที่งานแคร์ที่บางนาเมื่อ2 ปีที่แล้วอะค่ะ ก็รู้สึกขอบคุณแล้วก็ประทับใจในความมีน้ำใจแล้วก็ ความมีเมตตา กับเพื่อนมนุษย์ กับคนที่เขา มองช่องทาง บ้านเนี่ยไม่เป็นมองไม่ออกว่าควรจะ แก้ยังไงปรับยังไงส่วนที่อาจารย์มอบให้ก็รู้สึกขอบคุณมากจะได้เอาตรงนี้ไปปรับแก้ ให้สมบูรณ์ ที่สุด ก็อยากจะทำหลายอย่างอยู่เหมือนกัน ค่อยๆไปก็ขอให้อาจารย์กับครอบครัว ตี่ลี่ฮวงจุ้ยบริษัทที่อาจารย์ทำทุกๆที่ ก็ขอให้มีความเจริญก้าวหน้า รุ่งเรืองต่อไปแล้วก็ ให้ ถ้ามีโอกาสถ้าช่วยเหลือคนที่เขาลำบากมากๆหรือว่า พอมีโอกาสที่จะช่วยได้ก็ แล้วแต่วิจารณญาณของอาจารย์
ทุกเรื่องราว ทุกปัญหาที่กำลังเกิดขึ้นกับครอบครัวคุณ ทางรายการตี่ลี่ฮวงจุ้ยขอเป็นกำลังใจให้นะครับ สามารถติดตามชมรายการตี่ลี่ฮวงจุ้ยได้ทุกวันเสาร์เวลา 12:45 น.ทาง PPTV HD 36